เรื่องเล่าจากศาลรัฐธรรมนูญ ตอนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเต้สุบจนกลิ่นสุวรรณนะครับกับพอดแคสต์เรื่องเล่าจากศาลรัฐธรรมนูญครับซึ่งในคราวที่แล้วถ้าจำกันได้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทำให้เราได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นและที่สำคัญคือทำให้เราได้เห็นภาพว่าเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยใกล้ตัวคนไทยมากกว่าที่เราคิดในหลายๆมิติหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยื่นคำร้องวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญมาคราวนี้ครับเรายังคงอยู่กับท่านดร.ชวนะไตรมาสนะครับท่านเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญครับเราจะพูดคุยครับเกี่ยวกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญว่ามีการวินิจฉัยอย่างไรและคำวินิจฉัยนั้นจะมีผลอย่างไรครับกลับสวัสดีท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดร.ชวนะฮะอย่างที่เกริ่นไปครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นองค์กรตุลาการที่ทำหน้าที่วินิจฉัยคดีเกี่ยวกับปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีส่วนที่เหมือนหรือต่างนะครับจากศาลอื่นๆอย่างไรเราไปเน้นที่ความแตกต่างดีกว่าท่าน
ครับวิธีพิจารณาคดีและการทำคำวินิจฉัยนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวองค์กรศาลและคณะตุลาการ
ครับ
เป็นหลักนะครับก่อนที่จะไปสู่คำวินิจฉัยเนี่ยครับผมจะขอนำเรียนเป็นความเกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยเบื้องต้นก่อนนะครับคือต้องมีองค์คณะตุลาการทำการนั่งพิจารณาในการทำคำวินิจฉัยเนี่ยไม่น้อยกว่า7คน
ครับ ครับท่านครับต้องเป็นเลขคี่เสมอไหมครับเพื่อให้มีการเสียงข้างมากไหมครับ
ครับตามหลักการที่ใช้เสียงข้างมากเป็นกำหนดวิธีการตัดสินนั้นจะใช้ตัวเลขที่เป็นเลขคี่
ครับท่าน
เป็นหลักนะฮะถ้าพูดถึงองค์กรศาลมีคณะตุลาการ9ท่านนะฮะ
ครับ
แต่ว่าองค์คณะเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า7นะครับ
ครับผมครับท่าน
คำว่าไม่น้อยกว่าก็คือ7 8 9นะจนครบ9ก็ได้นะครับ
ครับผมครับ
คำวินิจฉัยของศาลนั้นหลักทั่วไปแล้วถือเอาเสียงข้างมากนะฮะแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันในกรณีการวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับพระราชกำหนดที่ไม่เป็นไปตามมาตรา 172 วรรค 1 ของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2 ใน 3 ของจำนวนตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
ทำไมถึงต้องเป็นเฉพาะพระราชกำหนดครับ
พระราชกำหนดนี่เป็นกฎหมายที่มีความเร่งด่วนฉุกเฉินโดยเป็นกฎหมายที่ใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเป็นผู้ตราขึ้น
ครับ
ซึ่งโดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ยการตรากฎหมายเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาวินิจฉัยตรงนี้รัฐธรรมนูญได้วางเงื่อนไขของการวินิจฉัยขององค์คณะและการลงมติไว้เนี่ยค่อนข้างจะเคร่งครัด
ครับท่าน
เป็นกรณีพิเศษครับ
ครับผม
ในการทำคำวินิจฉัยนะครับตามรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นองค์คณะนะฮะทุกคนจะต้องทำความเห็นในการวินิจฉัยในส่วนของตนจากนั้นก็มีการแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมให้ที่ประชุมปรึกษาหารือร่วมกันก่อนแล้วถึงจะลงมติ นะครับความเห็นส่วนตนนั้นให้ทำเป็นข้อสังเขปซึ่งการทำโดยข้อสังเขปนั้นไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนกับคำวินิจฉัยกลางของศาลเพราะว่าคำวินิจฉัยส่วนตนนั้นเนี่ยเพียงแต่เป็นการสื่อให้เห็นว่าข้อพิจารณาสำหรับตุลาการท่านนั้นเนี่ยมีข้อพิจารณาที่ระบุว่าในคำร้องนั้นเนี่ยมีผลของการพิจารณาอย่างไรเช่นขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญครับ
ครับอ๋อนะฮะอันนี้เท้าความไปถึงคราวที่แล้วที่ผมเองได้มีโอกาสได้คุยกับท่านดร.ชวนะไตรมาสนะครับก็คือในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะใช้ระบบไต่สวนนะซึ่งจะแตกต่างจากการกล่าวหานะครับซึ่งก็หมายความว่าทางศาลเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะมีการซักพยานนะฮะหรือว่าเป็นการตั้งคำถามเองนะฮะทีนี้พอผ่านกระบวนการนี้เสร็จคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้ว ผลผูกพัน เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะของศาลรัฐธรรมนูญอีกเช่นกันนะครับ
อีกแล้วครับท่าน
นอกจากระบบไต่สวนนี่เป็นระบบเฉพาะของศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยนั้นถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับแล้วก็มีผลผูกพันต่อรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ
ครับ ครับ
หมายความว่าคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยผูกพันโดยทั่วไปไม่เฉพาะคู่กรณีนั่นเองนะครับซึ่งต่างจากคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลอื่นที่เน้นผูกพันในคู่กรณีเป็นสำคัญนะครับ
ครับท่าน อ๋อครับเมื่อกี้มีทั้งรัฐสภาคณะรัฐมนตรีองค์กรอิสระหน่วยงานของรัฐและที่สำคัญคือศาลด้วยแปลว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไปกำหนดศาลอื่นด้วยเหรอครับท่านช่วยอธิบายตรงนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับมีคดีที่ศาลอื่นส่งมาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นคู่ความในศาลนั้นๆนะครับยกข้อโต้แย้งกฎหมายที่ศาลใช้พิจารณาในกระบวนคดีของเขานั้นเนี่ยไม่ว่ากฎหมายสารบัญญัติหรือกฎหมายวิธีพิจารณาของศาลนั้นๆเนี่ยนะแต่ว่ามีหลักอยู่ว่าต้องเป็นกฎหมายที่ศาลใช้บังคับคดี
ครับผม
นะฮะนั้นนะไม่ใช่กฎหมายอื่นหรือกฎหมายทั่วไปและศาลก็จะส่งคำโต้แย้งนั้นนะ
อืม ครับท่าน ครับ
หรือที่ศาลเห็นเองก็ส่งมาได้นะครับ
ครับผม
มาให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยครับ
คำถามสำคัญที่ตามมาอุทธรณ์ได้ไหมครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลชั้นเดียวที่ใช้คำว่าคำวินิจฉัยของศาลให้เป็นเด็ดขาดนะครับงั้นก็ถือว่าสิ้นสุดโดยศาลชั้นเดียวครับ
อืมครับ ครับแม้ว่าจะมีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นมาหรือมีพยานเพิ่มขึ้นก็ถือว่าจบแล้วจบเลย
ครับ
ครับผมนะฮะ ทีนี้ที่บอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ใช้ได้ในคดีทั้งปวงอันนี้ท่านขยายความนิดหนึ่งครับฟังโอ้โหประโยคนี้ฟังดูยิ่งใหญ่มากท่านนะ
ในรัฐธรรมนูญนะฮะและกฎหมายวิธีพิจารณาเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นที่ว่าให้ใช้ได้ในคดีทั้งปวงนั้นเนี่ยไม่กระทบคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุดเว้นแต่คดีอาญาให้ถือว่าผู้ซึ่งเคยถูกพิพากษาว่ากระทำความผิดตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะตามมาตรา
ครับ
5 นั้นเนี่ย
ครับ
เป็นผู้ไม่เคยกระทำความผิดดังกล่าวหรือถ้าผู้นั้นยังรับโทษอยู่ก็ให้ปล่อยตัวไปแต่ทั้งนี้ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าชดเชยหรือค่าเสียหายใดๆนั้นหมายความว่าในคดีที่ศาลได้ดำเนินกระบวนการพิจารณาอยู่นั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็คู่ความหรือศาลโต้แย้งว่ากฎหมายที่ศาลใช้บังคับคดีเขานั้นเนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ก็สามารถพิจารณาได้แต่ว่าในกรณีที่ศาลเหล่านั้นเนี่ยได้พิจารณาคดีต่างๆเหล่านั้นถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ไปพิจารณาซ้ำถึงที่สุดแล้วก็ให้จบไปในศาลนั้นๆเลย
ครับ
ส่วนกรณีที่เป็นคดีอาญานั้นเนี่ยแม้พิจารณาวิจัยเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับถึงที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
คู่ความถูกบังคับโทษตามผลของคำพิพากษาของศาลนั้นๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้อยกเว้น
ครับ
เพราะว่าคดีอาญานั้นเนี่ยถ้าต่อมาในภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ย้อนไปยกเว้นก็คือถ้าเคยถูกพิพากษาลงโทษอยู่ระหว่างการรับโทษอยู่ก็ต้องปล่อยตัวและขณะเดียวกันนะครับไม่ว่าพ้นโทษไปแล้วหรือระหว่างรับโทษและปล่อยตัวไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ให้ถือว่าไม่เคยกระทำความผิดตามกฎหมายนั้นมาก่อน
ครับ
นะครับ
แปลว่าที่หลาย ๆ ที่เนี่ยเวลาสมัครงานเนี่ยเขาจะมีให้กรอกว่าเคยจำคุกหรือไม่ ซึ่งกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าโอ้ยอันนี้เนี่ยการตัดสินตรงนี้เนี่ยกฎหมายนี่มันขัดรัฐธรรมนูญก็แปลว่าคนคนนั้นไม่ต้องติ๊กเลยว่าตัวเองเคยจำคุกมาก่อน
ครับ
อ่า
ก็เป็นผลมาจากคำวินิจฉัยของศาลที่ไปล้างกฎหมายที่เคยใช้บังคับคดีนั้น
ครับ
ในเมื่อเป็นกฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญมาแต่ต้นแล้วเนี่ย
ครับ
กฎหมายนั้นก็ไม่มีผลในการที่จะไปบังคับเอาความผิดเขาแม้จะถูกศาลพิพากษาไปแล้วก็ตามครับ
เข้าใจครับ ครับผมและอย่างนี้สมมุติว่าอุ้ยก่อนนี้โดนปรับไปฟรีเข้าคุกฟรีมาเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหมครับเนี่ย
อาญาเนี่ยนะครับเฉพาะอาญา
ครับ
ในรัฐธรรมนูญก็มีข้อสงวนไว้เหมือนกันนะไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าชดเชยหรือเสียหายใดๆได้
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ก็คืนเฉพาะความบริสุทธิ์ที่เหมือนกับไม่เคยถูกพิพากษาให้กระทำความผิดมาก่อนนะครับ
เข้าใจแล้วครับ
แต่ค่าเสียหายอื่นใดนั้นจะไม่มีการชดเชยให้
อันนี้เขียนไว้ชัดเจนเลย
ครับ
ครับผม ทีนี้ไปต่อที่สาระสำคัญของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเห็นบอกว่าจะต้องมีการประกอบด้วยข้ออ้างใช่ไหมครับท่านแล้วก็คำขอในคำร้องใช่ไหมฮะ
ครับเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเด็ดขาดและมีผลผูกพัน
ครับ
นั้นในคำวินิจฉัยเองก็ต้องมีองค์ประกอบที่จำเป็นและสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดอย่างน้อยต้องมีข้ออ้างและคำขอในคำร้องหรือหนังสือขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัย
ครับ
มีการระบุถึงข้อโต้แย้งในคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในประเด็นแห่งคดีนั่นก็คือว่าถ้าเป็นคดีที่มีคู่ความก็ต้องใส่ข้อโต้แย้งของผู้ที่ถูกร้องด้วย
ครับ
นะประกอบกันไปด้วยนอกจากนั้นก็ต้องมีการสรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการพิจารณา แล้วก็เหตุผลในการวินิจฉัยในแต่ละประเด็น ที่คำว่าเหตุผลในการวินิจฉัยในแต่ละประเด็นนั้นเนี่ยในคดีหนึ่งๆเนี่ยศาลอาจจะกำหนดประเด็นวินิจฉัยไว้มากกว่า1ประเด็นก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ว่าประเด็นใดเนี่ยต้องมีการให้เหตุผลเฉพาะในประเด็นนั้นๆประกอบกันไปด้วยและขณะเดียวกันบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นมาอ้างก็ต้องระบุให้ชัดเจนด้วยว่าเป็นบทบัญญัติของกฎหมายใดในมาตราใด
ครับ
รวมทั้งผลแห่งคำวินิจฉัยนอกจากนั้นคำวินิจฉัยของศาลยังต้องมีการลงลายมือชื่อของตุลาการที่ทำการวินิจฉัยคดีนั้นด้วย นะครับ
ครับ
องค์ประกอบเหล่านี้นะฮะต้องประกอบขึ้นเป็นคำวินิจฉัยที่สมบูรณ์ของศาลนะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของคดีนั้นๆนะแต่ที่สำคัญคำวินิจฉัยเหล่านี้นะครับจะต้องลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
ภายใน30วันหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้จะถูกใช้เป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคดีที่มีความละม้ายคล้ายกันในอนาคตไหมท่าน
ไม่ถือว่ามีผลผูกพันในคดีหลังนะ
ครับครับ
เป็นคดีแต่ละคดีไป นะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลนะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเวลาคดีที่มีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเดียวกันเนี่ยศาลเองก็จะนำหลักและข้อพิจารณาต่างๆเนี่ยมาประกอบกันด้วยก็ได้นะครับ
อืม ครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับท่านทีนี้คำถามต่อไปครับท่านครับผมขออนุญาตเรียนถามว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลตอนไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
เรื่องผลของคำวินิจฉัยนี่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่จะบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นมีผลบังคับตั้งแต่เมื่อใดคำวินิจฉัยของศาลนั้นให้ถือว่ามีผลในวันที่ศาลอ่าน นะครับ ซึ่งในคดีทั้งสองแบบเนี่ยแบบมีคู่กรณีกับไม่มีคู่กรณีเนี่ย
ครับ
ให้ถือเอาผลเดียวกันนะคือถ้ามีคู่กรณีให้ถือวันที่ศาลอ่านแต่ถ้าไม่มีคู่กรณีเนี่ยก็คือวันที่ศาลลงมติ
ครับ
นะครับการลงมตินั้นก็ถือว่าเหมือนกับการอ่านเหมือนกันก็ให้มีผลเช่นเดียวกันครับ
ชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะทีนี้ตอนนี้ได้รับทราบถึงการทำคำวินิจฉัยและก็ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับทีนี้คำถามต่อไปที่ขออนุญาตกราบเรียนถามเนี่ยครับก็คือเรื่องของการทำคำสั่งไม่รับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นยังไงครับท่านครับ
กรณีที่ศาลมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวิจัยและจำหน่ายคดีคำสั่งดังกล่าวต้องประกอบด้วย ความเป็นมาโดยย่อของคดีเหตุผลในการมีคำสั่งความเห็นประกอบและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นมาอ้างอิงนะครับ
ครับ
และเมื่อจัดทำคำสั่งเสร็จแล้วให้แจ้งคู่กรณีทราบพร้อมปิดประกาศไว้ณที่ทำการศาลไม่น้อยกว่า15วันอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับ
การพิจารณาของศาลนะครับมีทั้งส่วนที่เรียกว่าคำสั่งและคำวินิจฉัยนะครับคำสั่งก็คือกรณีที่ศาลไม่รับไว้พิจารณาวินิจฉัย
ครับ
แม้กระนั้นก็ตามในการที่ศาลจะสั่งไม่รับพิจารณาวินิจฉัยเนี่ยศาลก็ต้องมีองค์ประกอบในการสั่งอย่างที่กราบเรียนนะว่า
ครับท่าน
ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนของการทำคำสั่งของศาลครับ
ครับท่านครับแล้วอันนี้ผมขออนุญาตถามต่อนะฮะว่าเมื่อมีคำสั่งแล้วก็มีเรียกว่ามีมติออกมารวมถึง เอกสารอื่นๆเพื่ออธิบายนะฮะที่มาที่ไปทั้งหมดเนี่ย คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีโทษจำโทษปรับหรือโทษปลดอะไรไหมครับหรือว่าเป็นการแค่พิจารณาคดีเฉยๆหรือยังไงครับ
คำสั่งนั้นจะมีผลในกรณีที่ศาลจะไม่รับคำร้องนั้นไว้พิจารณาวิจัยซึ่งต่างจากคำวิจัยนะครับ
ครับท่าน
คำวิจัยของศาลจะมีบทบังคับตามเงื่อนไขของกฎหมายนั้นๆนะฮะเกี่ยวข้องกับการยกเลิกเพิกถอนร่างกฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญ
ครับผม
เฉพาะบางบทบัญญัติบางมาตรา
อื
หรือ
ม
ยกเลิกเพิกถอนไปทั้งฉบับ
ครับท่านครับ
นะถ้าเป็นตัวบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลที่จะบอกว่ากฎหมายใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยจะพิจารณาเฉพาะตัวบทบัญญัติของกฎหมายนั้นๆ
ครับ ครับ
จะไม่พิจารณาเรื่องกระบวนการตราอีกต่อไปเพราะว่ากฎหมายนั้นได้ผ่านการตราพ้นมาแล้วแล้วก็มีการบังคับใช้เป็นกฎหมายที่สมบูรณ์ไปแล้วนะนั่นจะไม่ย้อนไปพิจารณาเรื่องการตราอีกเหมือนกับร่างกฎหมาย
อืม ครับ
นี้คำวินิจฉัยกับคำสั่งเนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่าคำสั่งเนี่ยจะใช้กับกรณีที่ไม่รับคำร้อง
ครับ
นะก็ถือว่าคำร้องนั้นเนี่ยไม่รับการพิจารณาต่อ
อืมครับ
แต่การไม่พิจารณาต่อเนี่ยศาลก็ต้องให้เหตุผลข้ออธิบายต่างๆไปตามองค์ประกอบอย่างที่กล่าวเรียนไว้นะ
ครับ
ส่วนคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยในศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีโทษเหมือนทางอาญาหรือทางแพ่ง
ครับ
นะฮะไม่มีการลงโทษที่เป็นรูปแบบเดียวกับคดีทั่วไปแต่โทษนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดโทษไว้อย่างไร
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการให้พ้นจากฐานะหน้าที่นะที่ว่าสมาชิกภาพของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐมนตรี
ครับ ครับ
หรือในเรื่องของการยกเลิกกฎหมายอย่างที่กล่าวเรียนไปนะ
ครับผม
หรือบางกรณีก็เป็นโทษเกี่ยวกับการตัดสิทธิทางการเมือง ในการสมัครรับเลือกตั้งเหล่านี้เป็นต้นนะ
อืม ครับผม
ครับอันนี้คือลักษณะโทษที่บัญญัติไว้ในคดีรัฐธรรมนูญครับ
โอ้ชัดเจนมากเลยครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะท่านเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านดร.ชวนะไตรมาสเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาอธิบายให้ทราบนะครับว่าการวินิจฉัยคดีทางรัฐธรรมนูญนั้นมีรายละเอียดและขั้นตอน หลายๆอย่างเลยครับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยและที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือการทำงานที่เกิดขึ้นภายในศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งบอกเลยว่า EP ต่อไปคงจะต้องมาพูดคุยในเรื่องของ Insight ภายในศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วก็เรียนเชิญดร.ชวนะไว้ล่วงหน้าเลยนะครับท่านครับ
ครับยินดีครับ
ครับครับผมเนี่ยวันนี้ดร.ชวนะไตรมาสและผมเต้สุปจนกลิ่นสุวรรณสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องเล่าจากศาลรัฐธรรมนูญ หากมีข้อสงสัยทุกท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญที่เว็บไซต์ www.constitutionalcourt.or.th YouTube ในชื่อสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญหรือ @occ_th Line Official Account ในชื่อสนง.ศาลรัฐธรรมนูญขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ